สวัสดีครับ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 
ค่ะ ปล่อยตั้งแต่เลขออกไม่ต้องรอเลขดัง
ปล่อยปล่อยต่อ
เพราะว่ามั่นใจเลยมันว่าเลขเจ้าของเนี่ยเลขพระธุดงค์นี่
ปล่อย ปล่อยต่อไปต่อเลย ครับมั่นใจเลยเพราะถ้าอาจารย์ปล่อยมาท่านมั่นใจท่านว่าเด็ดกว่าตัวละแสนว่างั้นนะฮะครับจะเป็นยังไงมันลุ้นกัน
เออ ว่าตัวละล้านบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะมันบอกว่าชุดนี้ท่านมั่นใจกว่าทุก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 ที่ปล่อยมานะครับ
อืม
ครับเมื่อคืนก็คุยกันอยู่นะฮะหลังจากที่เราปล่อยแนวทางตัวเลขไปเนาะ
อ่าอันเดียวเบอร์บาทนี่ให้เบิกทรัพย์กันได้การเนี่ย
ครับ ครับผม
อัน เอฟ ซี เพิ่นกะคือเพิ่นอยากร่วมบุญแต่ว่าให้โอปอชี้แจงแน่ว่าบ่ได้สร้างวัดเด้บางคนเพิ่นสิเข้าใจว่าสร้างวัดหั้นนะคือเพิ่นให้ปล่อยนี่เพิ่นให้มาเฮ็ดหยัง
อ๋อ คือ คือผม คือผมตั้งใจนะครับภาวนาไว้คือว่าอยากทำพญานาคนะฮะอยากสร้างองค์ปู่องค์ย่านะฮะ
อ๋อ บ้านบ้าน
ที่
ล้านล้านพญานาค
ที่ที่ลานพญานาคนี่นะครับผมคือผมตั้งใจแบบนี้นะครับเผื่อเผื่อตัวเองเนี่ยมีโชคลาภนะครับมีโชคลาภเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะไปบูชามาปั้นให้ช่างมาปั้นหรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จมานะฮะมาสร้างนะครับผมที่ลานธรรมนะครับเนาะก็เลยปรึกษากับพระธุดงค์นะฮะอาจารย์คือผมไม่มีปัจจัยเลยที่จะสร้างนะฮะก็คือขอพึ่งบารมีของอาจารย์ได้ไหมอาจารย์บอกว่าได้เอาเดี๋ยวอาตมาจะให้แนวทางตัวเลขไปบอกนะฮะบอกญาติโยมนะครับให้มีโชคมีลาภเนาะสายบุญนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของพระอาจารย์ก็เลยปล่อยแนวทางให้ผมนะครับ
อ๋อ ตามปกติท่านก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยจริงๆอ่ะท่านไม่ให้เอ่ยชื่อพระธุดงค์ด้วยซ้ำนะครับผม
ท่านให้ไปไปหาไหมให้
ใช่
เอฟ ซี ไปหาไหม
ไม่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 ครับเพราะว่าท่านเป็นสายปฏิบัตินะครับเนาะท่านจริงๆอ่ะท่านไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้หรอกถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหาไม่ไม่ไม่ไอ้นี่จริงๆครับอันนี้เราสร้างเพื่ออยากให้คนมามากราบมาไหว้นะครับผมนะฮะมากราบมาไหว้
ท่านไม่ให้ไปยุ่งเลยเนาะ คือโอปอก็ตั้งใจจะเอามาสร้างส่วนตัวแต่ว่าก็เลยแบ่งปัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
เอฟ ซี
ครับแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับผมก็คือว่าอันนี้ไม่ได้เลี่ยรายไม่ได้นะครับคือว่าถ้าถูกเองผมก็จะสร้างเองอย่างนี้นะครับผมอ่าถ้าใครอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้นะครับผม
อืม อืม แต่ก็ได้แบ่งปัน
ครับอยากแบ่งปันเฉยๆนะครับผมถือว่าเป็นการสะสมสร้างบุญอีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะอ่าก็เหมือนว่าคนมีโชคมีลาภได้ปลดหนี้อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้สร้างบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถือมันเกี่ยวกับแบบจิตใจเนาะทำให้เราดีใจนะครับมีพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ถูกก็ดีใจนะครับผมดีใจดีใจด้วยนะครับผม
ค่ะ อันนี้ถือแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย
ครับงวดนี้ผมเน้นแต่ห้าเจ็ดเนาะผมก็เลยได้ไม่เยอะนะครับผมก็ก็ได้ทุนละไปได้ทุนคืนครับผม
อืม ค่ะ แต่ว่ารอบนี้บ่ต้องเน้นนะคะเด้อ
รอบนี้คือพระอาจารย์บอกว่า
แล้วแต่ดวง เอฟ ซี เลย
พระอาจารย์บอกว่า
คือเด่นทั้งคู่
ขอชุดเต็ม เต็มเต็มเลยอาจารย์บอกว่าจะให้เต็มเต็มเลยนะครับ จะได้สร้างนะครับเนาะครับก็ดูพญานาคไว้นะครับ ที่อำเภอนาแกนะฮะเนาะ
ครับ
ครับดูไว้นะครับ
โอ้ไปเบิ่งไก่เนาะ
อืมเพราะว่าผ่านมาทางนั้นพอดีเจอสะดุดตาเนาะองค์องค์ใหญ่น้องเดียวเห็นว่าองค์มันเริ่มเลยนะฮะอืมแสนแสนกว่าบาท
องค์เบ้อเริ่มเลย <chuckles>
เห็นว่าแสนกว่าบาทสองแสนนี่แหละครับ
โอ้โอปอสิเล่นองค์ละแสนเลยพี่น้อง
อืม ก็อยากอยากถ้าเกิดบุญสัมพันธ์กันมันก็จะได้นะครับเนาะครับครับปาฏิหาริย์มันเกิดหลายอย่างนะครับผมผมผมก็เลยเชื่อและศรัทธาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็พูดคุยกับพระธุดงค์เป็นเมื่อคืนนี้ก็พูดคุยหลังจากท่านทำวัดเสร็จนะฮะท่านก็มาพูดคุยกันนะครับ ผมแนวทางตัวเลขที่มาที่ไปเป็นยังไงยังไงนะครับ
บัดนี้โอปอเสียงเลขฝันบ่
ไม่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 ฝันครับผม ไม่ฝันนะครับ
เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเลยบ่นี่
ครับ ก็คือ
อืม
ไม่ไม่ไม่ฝันอะไรเลยนะฮะ
ยังยังแต่สองตัวล่าง
ฮะ
สุดนี้ปล่อยปล่อยคือยาวเลย
ครับก็คือว่าท่านบอกว่างวดนี้ไม่หลายตัวนะครับงวดงวดที่แล้วคือ
อืม มัน
มันปล่อยชุดหนีอั้นอะไรประมาณนี้แหละครับผมครับ
มันอันไปหมดอาจารย์เลยว่าแปดไม่มา
อืม มันตรง
ครับ
ท่านก็เลยปล่อยให้ใหม่
กับแปด
ใช่
แต่ว่ารอบนี้ก็คือยืนพื้นเนาะค่ะ แต่ว่าสีรอแต่เหล็กลาง
ครับ ครับ
รอเหล็กลางอย่างเดียว
รอเลขล่างเลขล่างอย่างเดียว
ผู้ใดที่รอพระธุดงค์น่ะให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะเด้อพิมพ์คำว่ารอไว้ใต้คลิปนะคะ
พิมพ์รอไว้นะครับผม ใช่ ครับพิมพ์รอไว้นะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์มาบอกว่าตัวเลขไม่ชัดนะครับ ตัวเลขไม่ชัดนะครับ
อ่า
มันเป็นไลฟ์สดเนาะบางทีมันก็ไม่มีคลื่นนะฮะ
สัญญาณสัญญาณบ่ดี
อืมครับ
ใช่
อันอยากครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ค่ะตรงนะ
ใช่ใช่สัญญาณมันก็ไม่ดีวันนี้ก็เลยทำคลิปสั้นทำคลิปสั้น
จ้ะเลย จ้าขอคลิปสั้น
นะครับ ให้ชมใหม่นะครับเนาะตัวเลขก็มีแค่เม็ดเดียวนะครับ ท่านต่องวดให้เลยนะครับ ก็รอโทรศัพท์แบบเมื่อวานนี้นะครับ รอโทรศัพท์ท่านท่านก็บอกว่าต่อให้เลยไม่ต้องไม่ต้องรอนานนะครับห้าศูนย์สี่นะครับผม
ห้าศูนย์สี่นะครับ
ห้าศูนย์สี่นะครับ ก็เหลือแต่เลขล่างอย่างเดียวแล้วครับผมเลขล่างอย่างเดียว
ตัดเลนพร้อมเนาะเพิ่นก็ตัดไว้ให้แล้วเนาะค่ะ
ครับ ตัดด้วยนะครับผม
บัดนี้ยังแต่เลขลางย่ามใจเนาะสิได้
ครับ ก็รออยู่นะครับผมรออยู่นะฮะยังไงก็
อืม
add ไลน์มานะครับผม add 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 มานะครับผมส่วนมากผมจะลงในกลุ่มผมก่อนนะฮะในกลุ่มก่อนในในกลุ่มจะเห็นก่อนนะฮะในกลุ่มนะครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เบอร์ก่อนศูนย์เก้าสอง
ครับ ครับในกลุ่มจะเห็นก่อนเลขพระธุดงค์นะครับผมไม่เสียเงินนะครับผมในกลุ่มไม่เสียเงินนะครับ ไม่มีเสียเงินไม่ไม่มีเรี่ยรายไม่มีเสียเงินสักบาทนะครับผมแต่ก็ปฏิบัติตามกฎคือไม่วางเว็บการพนันนะครับผมไม่ไม่ไม่วาง
แล้วก็บ่ลงเลขเลยค่ะเด้อซับเฮ็ด
ครับไม่ลงเลข
เอฟ ซีสับสนนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันชาวันอังคารนี้ก็ไม่ต้องลงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ add add ไลน์มาได้นะครับผม
จากเวลาลงหวยลงไปลงลาวลงฮานอยลงไทยมองไม่ค่อยเห็นกัน
ครับหรือว่าจะโทรหาทางแอดมินได้หมดนะครับน้องนิวเอยเจ๊น้องเอยนะเบิกทรัพย์
ได้ค่ะ ค่ะ
ได้หมดนะครับผม
โทรได้ค่ะ
ครับผมคือจะได้ตัวเลขตัวเดียวกันหมดนะครับ ได้พร้อมกันนะครับ ไม่มีว่าได้ก่อนได้หลังนะครับผมได้พร้อมกันหมดนะครับ
เพราะว่าอยู่น้ำกันซูมือพี่น้องค่ะ
อยู่ด้วยกันตลอดนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
สี่ชั่วโมงจนค่ำพุ่นละ
ครับ ครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ
มาย้ำมาย้ำค่ะเมื่อวานไลฟ์สดเขามองไม่เห็น
แนวทาง ครับผมย้ำ อ่ามาย้ำให้นะครับผมพระธุดงค์นะ
คอยไล่แต่ตั้งฝุ่นมากค่ะค่ะ
นี่ครับ
เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับผมแนวทางต่องวดนะครับผม
เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะสามารถ add ไลน์ได้นะครับ
อ๋อนี่เบอร์โทร add ไลน์ใช่ไหมครับผม
ครับผมโทรได้
โอเค
add ไลน์ได้นะครับ
นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสี่ทุ่มไปแล้วอย่าอย่าโทรมานะครับผมนอนแล้ว
<laughs>
เวลานอนแล้วนะครับผมสี่ทุ่มแล้ว
เมื่อคืนบ่ได้นอนเด้อค่ะโอปอ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ตกใจเบิดขึ้น
ครับสามารถ add ไลน์เมมชื่อก็ขึ้นเลยนะครับผมบางบางท่านก็บอกว่า ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ ลองดูนะครับ
เดี๋ยวหยุดหยุดจึก หยุดจึกก่อน ลายกล้องสิแม่บ่เห็นอือ
ห้าศูนย์สี่นะครับ
ห้าศูนย์สี่ตัดสองตัวห้าศูนย์ ศูนย์สี่ห้าสี่ นิ่งไว้แล้วก็ค่อยๆย้ายค่ะทีนี้ ย้ายมาทาง
สวยนะสวยนะ
น้องทั้งเจน้องมาเลย มาหาศูนย์นี่แล้วพี่น้อง ย้ายมาทั้งพี่แน่มาเลยเจน้องบ่เห็นมาเลย เห็นทางข่อยโดนนะเออ ยืนยันตัวเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ใดรอชุดล่างกะ ล่างเป็นล่างด้วยเนาะงวดบ่แล้วให้ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าล่าง
ครับ วันนี้วิ่งสี่นะครับพระอาจารย์บอกว่าวิ่งสี่นะครับสำหรับสายวิ่งนะฮะ
รอให้ ให้กด ว่ารอ โอ้
วิ่ง
วิ่งสี่
ยวิ่งซี
สี่
ครับผม
นะครับ
ถือใจแล้วพี่น้องวิ่งซี วดจาดฟาดบึ้มวิ่งสี่วะสัน
ครับ วันนี้วิ่งสี่ครับ
เป็นแนวทางนะคะสอบต่างๆแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ งวดนี้ต้องมีสี่
วันนี้ต้องมีสี่
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ว่านะไม่ใช่ผมนะ
อืม
เพราะผมเพราะผมไม่รู้เรื่องหรอกอันเนี้ยเลขคำนวณ
รอรอรอลุ้นเลขอืมต้องรอลุ้นเลขล่างด้วยนะ <laughs> อาจจะมีสี่
ครับ อ่า นี่นะครับ
โอเค
แล้ว
ครับผม
วันนี้มาสี่ นะครับผมก็เป็น ตัวเดิมนะครับเป็นตัวเดิมที่ปล่อยต่องวดไปเนาะวันนี้ก็มาย้ำให้ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
มา ย้ำว่าตัวไหนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผมคือสามตัวนะครับผมสามตัวคือห้าศูนย์สี่นะครับพระธุดงค์นะครับแล้วก็ห้าศูนย์
ค่ะทำคลิปอยู่ค่ะ
ศูนย์สี่ ห้าสี่นะครับเหลือแต่เลขล่างนะครับเนาะเลขล่างนะครับส่วนวิ่ง วิ่งคือวิ่งสี่ขอประกาศหน่อยครับผมอาจารย์บอกว่าวิ่งสี่
วิ่งสี่ มีมีมี เอฟ ซี บางท่านถามมาว่าเลขจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว อันนี้ตัวเน้นตัวรองนี้หรือเปล่าครับ หรือว่างวดนี้ไม่มี
งวดนี้สามตัวคือสามตัวครับผม
อืมครับ
งวดนี้คือให้มาคือสามตัวนะสามตัวคือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
สามตัว นี่นะครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
จะมีก็คือตัวล่างชุดล่างที่จะเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ
อืมเพิ่มมาชุดล่าง
ครับแต่วิ่งวิ่งสี่นะครับผมงวดนี้วิ่งสี่นะฮะ
วิ่งสี่นะครับ เอฟซี
ครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะดับยังไงบางท่านก็ว่ามีดับอะไรแบบนี้ผมไม่รู้เรื่องเนาะ ครับผมสี่นะครับวิ่งสี่นะครับสำหรับแนวทางพระธุดงค์นะครับผม
อืม ครับ
วันนี้วิ่งสี่นะฮะห้าศูนย์สี่
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วิ่งสี่นะครับผม